นล่านล่าครับนล่านล,ล่ามาไหมเอ่ยานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาด้ยวยกันเลยมามาเร็วชูชูให้้องขึ้นมาเลยสวัสดีครับชูนล่าขึ้นมาอ่ะขออนุญาต คุณหภมิราขึ้นมากนหรออ๋ออือสองตัวเราอยู่ด้วยกันได้ไหมอะาะไรทุกคนมีเวลาน้อยนะครับผมเวลาแมวอยสองคนอยู่ด้วยกันหมายว่าเขาไม่ได้ตีกันแต่ะเขาจะไม่ค่อยให้เวลา,นนาอยู่ด้วยกันเขาจะไม่ค่อยให้น้องล่าชวนนั่งอยู่นี่ก่อนนะดอล่าขึ้นมาดองล่ามาหาเอ้ชูชู เดี๋ยวชูอย่ชนกล้องบอกป้าสิครับทุกคนได้ยินเสียงไหมครับเดี๋ยวป้าจะอุ้มน้องดอลล่าขึ้นมานะครับได้ไหมอ่าดอลลา่าขึ้นมา,นมาหาแบบขึ้นมาหาป้าป้ามาขึ้นมากระโดดขึ้นมาพี่ชูสอนน้องหน่อยสิเด็กๆสนไหม พอรู้จักการสนิทกันก็จะเริ่มสซนครับทุกคนแต่ยูชูกลับมาอ้อนเหมือนเดิมแล้วดูมอง,มองดันลักลักขึ้นมาอ้าชูชูปลาป๊าขอยคุ้มดันลักขึ้นมาก่อนนะอืมอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหาปลาเลยขึ้นมา,นมา,า,า,นมาอ่าชูชูจะกระโดดข,ขึ้นมาได้แต่น้องอะ่ะทำไม ดอนารกจะแบบสมมติถ้าเวลาผมอุ้มสองคนอย่างเงี้ยแมวน,น้องสองตัวจะไม่ค่อยชอบให้อุ้มสองคนทุกคนเป็นนาทีทองนะครับผมเวลาผมอุ้มแมวสองคนดอนล่าน่งงงมากทุกคนซู่ซูพ <c oughs> peace being is okay oh, so right now I have t o c a s t like not have actually like just maybe like two week for Donla and Chuchu is my cat น่าไปหมดเลยทีนี้ทุกคนสรุปว่าน้องเขาชื่อดอลลาร์หรือเดือนยาชูขึ้นมาหาป้าเรามา น่าจะเอาเดซี่มารวมทีมด้วยโห oh, สามสามน้องสามคนเลยเหรอครับสามตัวเลยเหรอพันบิตติช,ช็อตแฮร์ครับผมแต่ว่าจริงๆดอลล่ากับชูชูเป็นพี่น้องกันนะครับเหมือนกับเป็นญาติๆกันชูชูก็จะเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยแต่พอพอเนได้เหมือนกับได้เลี้ยงสองตัวอย่างเงี้ยชูชูดูเป็นหนุ่มตัวใหญ่แต่ตัวยาวใหญ่วแต่ว่าดอลล่าจะเหมือนกับป้อมน่ารักน่ารัก,รกอย่างเงี้ย อาจจะเพราะว่าตอนเด็กอเนนีอ่ะุ้มชูู่แบบเนี้ยทุกคนแล้วอย่างเงี้ยน้องก็เลยจะตัวยาวครับแล้วคือพออยู่กับดอลลาร์คือจะเหมือนเหมือนน้องหมาเด็กเลยอ่ะ <c oughs> แต่กลับมาอ้อนเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าตอนแรกๆไม่ค่อยกลับมไม่ค่อยอ้อนป้าเพราะว่าเหมือนกับมีมีน้องมาแล้วก็ชู่ชูก็จะดูโตขึ้นแบบโต,ตขึ้นได้เห็นได้ชัดเลยทุกคนจะไม่อ้อนป,ป้าเลย Can I ask you something? Yes, sure. Hi, hello, intro fan. สวัสดีครับพี่พี่แฟนคลัชาวไทยนะครับผมพี่ Talk in v i e t n a Okay, so you ask some question. นี่ฮา See you in Vietnam. สวัสดีค จะบอกขอบคุณทุกคนมากนะครับผมก็คือแฟนอาไทย t ิกเก็ตอินเวียดนามก็คือหมดโซเอาแล้วขอบคุณครับเย้ Yay! โอ้ก็ขอบคุณทางพี่แฟนขับชาวไทยแล้วก็แฟนขับอินเตอร์ด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะได้ไปเจอกันที่เวียดนามนะครับผมชูชูชอบบงังกล้องบอปตา when are you coming to India Um, I don't know but you know I want to go to India as well let's okay. Let oh, uh, uh, be in peace okay เรามีที่ไทยนะครับขอบคุณครับเออจะทุกคนจะมาขอแบบมาคุยหน่อยครับของเรื่องแฟนแฟนมีดวันเกิดเขาเนี่ยงานวันเกิดของเนทนะครับผมปีนี้อาจจะแบบไม่ได้จัดเป็นแบบเป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเนทก็คุยกับทางทางค่ายแล้วครับผมว่า เอามาบอกได้ครับผมก็คือเหมือนกับคุยเรียบร้อยแล้วว่าจะจัดยังไงอะไรยังไงก็อาจจะเป็นการทําบุญร่วมกันนะครับผมเพราะจริงๆส่วนตัวเน่ยเป็นคนที่ชอบทําบุญเนก็เลยเหมือนกับเ,เสนอกับทางค่ายไปว่าขอเป็นทําบุญแล้วกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่เน็ตกับเจมก็มีแฟน,แฟน,แฟนมีของเน็ตเจมใช่ไหมครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสเรื่องแฟน่าร์เรนแฟนมีเน็ตเจมด้วยเพราะว่าเหมือนกับจะจัดแฟนมีครับอ,อันนี้น่าจะพพูดได้แล้วเพราะว่าคุยกับเขามาก็คือ น่าจะเป็นเดือนเดือนเร็วๆนี้กันครับผมก็ <g ười> <g ười> ก็น่าะครับผมก็ประมาณเดือนเร็วๆนี้กันนะครับผมก็เดี๋ยวมันจะชนกับวันเกิดช่วงวันเกิดนิดก็เลยรู้สึกว่างั้นวันเกิดนี่ก็เป็นร่วมกันทําบุญแล้วกันนะครับผมแต่ว่ารายละเอียดยังไงเดี๋ยวจะประกาศอีกทีนะครับผม <g ười> เดี๋ยวจะมีให้ลงทะเบียนนะครับผมช่วงเช้านะครับชููอยู่นิ่งๆสิครับอืมอืมลักป้า Mm -hmm. Mm -hmm. Like for understand um, for into fan like um about my birthday um, if you guys want to um, come to my um, birthday like, I have, I don't have like fan for my birthday, but I have something do like some activity. Do together I uh, like donate donate something or like um give some food to people like if you interested you can like inform oh, to ไหนบอกพูดได้จริงๆก็พูดได้นะครับผมแต่ว่าแค่เหมือนกับเขายังไม่ได้ฟิกวันว่าเมื่อไหร่ยังไงครับแต่ว่าคร่าวๆมาแล้วครับผมก็ตอนนี้เน็ตกับเจมก็เตรียมตัวเรื่องแฟนมีเนี่แหละครับผมแฟนมีคู่นะเจมนะครับผมก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้มานะครับผมเพราะว่าจริงๆก็เป็นมีที่สําคัญของพวกเราสองคนเลย Say love say you, oh, say love you, peace, love you. If you come to Vietnam, let's try phở, right? Do you know, like when I study in UK, I eat a lot of Vietnam food, Chinese food, Korean food, like um, it's kind of my first first time for for Vietnam food. Chinese f o o d คิวเบียฟ o ้ดอินเดียฟู้ด like do you know like I like Vietnam food. like something like it have like เปาะเปียครับทุกคนเปาะเปียแต่ผมไม่รู้เมนูอะไรที่มันเปาะเปียแล้วก็มีเหมือนกับมีเสน้นมีนุ่ดอิส like it have noodle and you have to put some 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 sauce something I'm not sure ทุกคนนเลยคันหน้าหมดเลยเพราะขอนชูชูอื hmm. น้องไปไหนอะน้องไม่มาอ้อนแบบป๋าเลยมีแต่ชููมาอ้อน๋าจะได้กลับไทยแล้วเย้ Yay. ดีใจนะครับน้องเมมีของฝากให้กันไหมครับเนี่ยกลับไทยวันไหนคืนนี้หรือเปล่ามาชัยแหนมเนืองอ๋อแหนมเนืองก็อร่อยครับผมผมก็ชอบแหนมเนือง Can you speak in French, please? Bonjour. Um, How many languages do you speak? Um, actually Thai, English and I try to speak many languages like right now I study Korea, but um, actually like we have Korean class but I think we have to uh, like study by myself as well like um. Like do homework or watching Korean case um, case theory, right, Korean silly yes, and I try to learn Chinese language as well. And English as well, you know. So the one, can I meet you on your birthday? Oh. you chu, <laughs> จะบอกว่ามันน่าจะค่อนข้างที่จะลําบากนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไปทําบุญด้วยกันครับผมอน,น้องอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แต่ถ้างานไหนหรือเป็นอีเวนท์ที่แบบสําหรับแมวอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีจ้างได้นะครับผมผมจะได้พาชูชูไปด้วยนกชูไปออกงานด้วยกันไงแต่หนูต้องยิ้มนะครับยิ้มยังไงยิ้มให้ดูยิ้มให้เขาดูหน่อย อารมณ์ดีหน่อยเลยวันนี้หนูโนโดูอารมณ์ไม่ดีเลยยิ้มเ <c oughs> <c oughs> ลยนี่รอของฝากครับจริงๆซื้อของขวัญให้วันเกิดนะ้องคุณน้องเนยนะครับผมน้องเนยแล้วของขวัญพี่เนยแล้วครับจะถึงวันเกิดพี่เนยแล้วนะ <c oughs> จะบอกว่าแมวทำให้นในจ,จิตใจแบบเขาเรียก่อะไรอะลีแลกแล้วก็แบบอยู่กับเหมือนกับ มันเป็นน้องทําให้เน้นเหมือนกับคิวแบบคิวได้ดีมากเหมือนกับเราก็พูดๆๆๆๆบบนๆๆๆๆให้ฟังอย่าเงี่ยแต่น้องก็ไม่รู้เรื่องหรอหรือว่าเรารู้เรื่อง,งไม่มีใครแต่ก็มีชูๆนี่งไงอมันเขียวโอเคอืม So cute w ่า t name a cat ชูชูช oh, <c oughs> um, oh ูชูทำไมโอ้ยตัวแฟนเยอะมากเลยเอ่อพี่พี่แฟนคลับชาวไทยก็คือฟังเดียวหรอครับเลยไงชวนคุยได้นะครับผม My dream is to be a cat Wow If Someone want to be you ม <M> จะบอกว่าดอนล่าก,กินเก่งมากทุกคนดอนล่าก,กินเยอะมากดอนล่าก,ก็คือไปกินอีกแล้วตอนนี้แต่ชูชูนั่งเฝ้าปลาสุดๆชูชูดื้อไหมไม่ดื้อครับขี้อ้อนแต่พอมีน้องมาน้องดอนล่ามาอยู่ด้วยก็ค่อนข้างที่จะดื้อแล้วเพอวิ่งตีกันเหมือนกับตีตีกันแบบเล่นๆน,นะครับผมลูกพอลูกสองเหนื่อยไหมครับี่จจริงๆเหนื่อยแรกๆครับผมแต่พออยู่ทรงก็ ก็โอเคครับผมอยู่ทรงหมายถึงว่าก็คือถ้าอยู่ไปอยู่มาด้วยกันเขาก็ดูแลกันสองคนนะครับเราไปงานมีที่ไทยนะเขาคุณครับผมทุกคนครับใครไปสกลนครกับผมม้างครับเนี่ยผมรู้ว่ามันไกลนะครับผมแต่ว่าถ้าใครสะดวกก็อยากเดินทางอยากไปเที่ยวอยากไปทําอะไรใหม่ๆก็เรียนเชิญนะครับสกลนครนะครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่า สกลน,นครก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่เน่อาจจะยังไม่เคยไปแล้วก็เน่รู้สึกว่าเน่ได้ไปเก็บบัคเกอรี่ิตของตัวเองแล้วด้วยเหมือนกับกังจะได้ไปเก็บบัคเกอร์ลเพราะเน่รู้สึกว่าเออในชีวิตนี้เน่ยนยอยากไปทําอะไรใหม่ๆแล้วก็อยากไปที่ใหม่ๆครับผมแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆอย่างเช่นการได้ไปครบทุกจังหวัดหรือว่าได้ไปทํากิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไปจังหวัดนี้มานะอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตครับ เมื่อไหร่พี่ทำแฟนมีที่กัมพูชาจะบอกว่าอยากไปครับผมอยากไปแล้วก็จริงๆประเทศแคนเบเดียก็คือรู้สึกว่าเนี่ยเราเคยไปประเทศแคนเบเดียตอนที่เน่ทำหนังเรื่องเมมี s ชาเดอรนะครับก็คือหมหกห้าก็คือตอนนั้นไปไปเป็นครั้งแรกเลยที่เน่ได้ไปต่างประเทศกับการที่เหมือนกับกับการทํางานการไปเจอพี่ๆแฟนคลับก็รู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับชาว แคนเบเดียก็คือให้การต้อนรับอย่างดีมากก็รู้สึกว่าแบบคนเยอะกว่าที่คิดเลยเพราะจริงๆตอนนั้นเราก็เป็นนักแสดงใหม่ด้วยแล้วก็ใหม่ทั้งเซตเลยแบบว่าเมอันเราผ้าคือเป็นนักแสดงใหม่แล้วก็เป็นนักแสดงที่เหมือนกับยังเด็กอยู่ก็ไม่คิดว่าเหมือนกับโอ้ทุกการตอบรับที่จะดีมากแล้วรู้สึกว่าถ้าอนาคตมีแพลนที่จะได้ไปแคนเบเดียก็คือดีใจแล้วก็ยินดีมากอยากกลับไปเหมือนกับกลับไปกลับไปคิดถึงเหมือนกับเอออดีตเราเคยไปนะแล้วก็แบบอืม แฟนลับเก่าๆจะกลับมาไหมเหมือนกับจะมาทักทายกันไหมมาเจอกันไหมอย่างเงี้ยผมขอ,อนนั้นก็คือนานมากแนละ้วเกือบสิบปีแล้งแปดปีสวัสดีหกพันกว่าคนด้วยนะครับผมก็ชวนคุยกันได้นะครับทุกคนอย่าดูอย่างเดียนะครับผมผมก็เหงานะชิ้นจ้าทุกคนจะ จะบอกว่าแฟนมีทุกคนต้องมาให้ได้นะครับผมจะบอกว่าก็นั่นแหละครับแวรสดอละโดอละอีติ้งอีติ้งเฮลโลฟอ r o m Japan เฮลโลพีทวิสิี่อินเดีย y ช s sure I ว a n t um okay กินข้าวยังกินแล้วครับผมกินข้าวกันหรือยังครับผม When you speak Thai it sounds uh, easy easier than I try to speak Thai Do you know like actually I think like Thai language is like quite, quite quite hard than English or um I don't language because i think like thai language is quite complicated like you know like i'm thai but like i think i still say something like i don't know the meaning or i don't know like how is pronounced and someone i i still cannot lead that and i think it's quite quite hard for me and I, of, of course for you but do you know? But it's good thing to learn something new. Like you, yeah. You always improve your your skill. Like you try to learn new language. It's good for you. You know. Okay. So right now it's half like we need into fan. So the speaking is but do you know do you know like um in skill for me like it's not good as well but i'm I'm trying I'm trying to speak with you guys okay then anyone know a good way to learn Thai? oh, okay, let me think I think you have to have Thai fan because like it's normally if you sp can't speak like some words like wrong but it's okay like thai fan gonna teach some good thing to you like you know like when i study in uk i have so many chinese fans friend, chinese fans and um and it's just have me like one thai people in the group like maybe like nine or seven chinese fans and they always teach chinese Chinese language for me, and do you know like I can speak Chinese like a little bit, like some word like, <laughs> like it's good and bad but like for my for friend, like talking like, like it's for fun and I'm so happy like. How long did you study in UK? Like actually, I study in UK for four. Four years, like for first first year, I, I study foundation and um, uh, three, three years later I study like for my um for graduation like I don't know, um, for, for university, like because in, in the UK like um we have study for university like just two days eight three years. Okay, um, okay, recommend me some Thai drama, okay, I recommend you *Bad fan Silly and Cutie Pie, <laughs> oh, sure, okay, um, which city do you want to go to, um, actually, I want to go to United States, you know, like, it's, like, it's quite my dream, like actually like before i study university like um um like i talk with my family like my my parents like okay um i want to study abroad like okay like i should university like U united united states like usa but like my parents don't need, want to go like because like do you know like um usa is quite big big country and it's hard to my it's hard to like my my parents can come to visit me so they should um care to me and I think it's like good choice because like do you know like when I have Thai friends in UK I'm so happy so much like because like they're so kind to me and and when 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 I came back to Thailand and we still keep like the good relationship อ้าวน้องนี่จะเข้ามาหรออยู่ไหมครับ ฮัลโหลอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเห็นพี่ในพูดภาษาอังกฤษเงี้ยอยากแบบมาคุยด้วยโอ้ยพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวตอบไม่ถูกไอ with you about English language ไม่ฟังไม่บอกเลยครับที่เก่งขนาดนี้ยจะลังไปหาแม่อ้าวหรออ้าวแล้ว แม่อยู่ลอนดอนเนี่ยดูวยสองอยู่อออกแบเนี่ยอันนี้คือคืออ๋อคือนี่จบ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 การศึกษาสกูลแล้วแต่ก็เดี๋ยวไปเรียนฟอร์ดิชั่นโอ้โธ่ next next year you gonna have like study foundation you gonna take foundation in Cambridge wow wow you follow me by the way Yeah by the way เดี๋ยวว by the way oh look excited to talk with you นี่ไม่เราวแล้วของนี่คือเอาไปไหนไเว็บอืมใช่เดี๋ยวเนี่ยของเพื่อนด้วยนะของหลายๆคนเอาฝากไว้ก็เอากลับไปด้วย u e t um Ahmed net butter um ใช่ he's อะไร big butter s o ล o อ่ะ Thing, know. Um, I'm i hello like right now like am nearly yeah I'm, I'm on the way yeah I know, yeah, I, already know already I know know you know okay now now I'm already in London but um to be fair I don't know where where am i 20 minutes. oh is it is to it twenty minutes fair. oh my gosh okay i'm I'm, I'm nearly See, you know อ๋อไออ้าคนขับคนไทยหรือฝรั่งอ๋อแม่ก็เดี๋ยวนี้กับกคนฝรั่งแล้วเหรอใช่ที่โพสชุดบูสต์กันยูโน้ตวิ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุณเมื่อกี้น้องเนยพูดอะไรอ่ะอ้าวอ้าวชีบีแฟชีบีแฟชีบีแฟช์ก็เหมือนกับว่าแบบเออแบบเออจริงแบบอันนี้ว่าแบบชีบีแฟช์ก็เหมือนอารมณ์ว่าประมาณน้องแบบ เออแบบจริงจริงนะประมาณประมาณก็แบบเออแบบเอาแบบแฟร์แล้วกันหน่อยเนี้ยก็แบบนี้ไม่รู้ไงเออก็คือแบบเนี่ยไม่รู้แต่อะถ้าน่าจะาประมาณนั้นก็แบบาแบบแบบคือแบบนี้ก็แบบไม่ไม่รู้หรอกจริงๆว่าแบบนี้อยู่ไหนที่พูดไปเนี่ยก็แบบเออประมาณนั้นก็แบบเหมือนแบบแฟร์ทั้งสองฝ่ายอะกลางๆาอ่าโอเคแล้วอืมมีของไปฝาไหมเนี่ยคลิปร้นแดด คิดถึงนะคะพี่ชีวินพี่ชีวินคือผู้ผูกำกับซีรีส์คับเดี๋ยวจะไปหาซีสของให้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพาแม่ไปไปวังด้วยแม่อยากไปวังใช่เหรอแม่ไปแล้วเหรอเดือดเวือดเทมไรอัในี้นี m m m t course you know wow So what's plan today? Uh, yeah. huh? So what? Okay, so pan the today? plan is when I'm alive in my hotel, I, I'm gonna eat something that my mom cooked for me, and and we will go to the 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 what's called like the Kensington Place. อืม mm. so you gonna go to hotel a not d n your property ฮะ but I don't know what I supposed to say but yeah what oh, supposed to say oh my god แต่ข้อดีคือการมีเพื่อนแบบต่างชาติเหมือนว่าการมีเพื่อนที่แบบเป็นแบบปีสตีเขาที่มีควาสัมพันของเขา if you have a with t h e s e people but I'm not you know i have a Thai gang แต่รู้สึก but it's okay because i have thai gang as yeah, well but like when, when, when i hang out yeah but it's not really helpful for me but it's fine yeah it's fine i told you like when you study in okay, uk like you you're gonna, you can you yeah, can learn just something pass the, the education is fine you know? well you know i i wanted my grades because I don't know if I'm not pass, what i gonna do. <laughs> oh. so you have I'm to go not, back. To I'm not your, sure, but you collect again. Right? No, it's really difficult to, to not pass, you know. And you got to Oh my god. so what time is uh, it? <right? S 1> what time two past forty u โอ้ยทำไมใช้สับแบบ two past four เป็นภาษาภาษาคนยุเคมาแต่ว่าขอขอพี่ในฟังไม่ออก two forty y e s two forty yeah by far see see b u t I know you r e gonna miss the UK see Yes, you know my yeah, mom say like when I you go back to UK like ah, that look excited. So, but I say okay, my <laughs> little brother gonna take. Do you ask me yet? <laughs> no <laughs> way. You haven't army me yet, bro. Yeah, you should too. Bro, bro. o r you have a m i n i app in the fan อ่ะใช่ล้วก็มีพี่พี่แฟนขับสายด้วยแล้วนี่ได้ขึ้นไปดูแฟนซีเหอไอ้นี่ยังอ่ะยังไม่ดูเลยยังไม่ดูขโมยเออยังเลยใช่ใช่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนเลยอ่ะต้องไปลงทะเบียนกันโอ้นั่นดิเนี่ยจะไปยังต้องกลับนั้นอ่ะ จะไปดรายกลับลว<ะ>เหงาไหมอยู่คนเดียว,เ,ยวเนี่ยไม่เหงานน<อ>มีแม่ต้องสองตัวรูไ้ไหมใช่ใช่เห็นแล้วน่ารักแมมไหนมาดูดิโอ้นี่ใครนี่ใครชูๆป่ะเนี่ยไม่ใช่แน่เลยหน้าไม่เหมือนเลยเออว่าหแหละดอลล่า Hello อ,อ,อลล่า, Hello, ลลา My name is Nati t แต่ดอลล่าจะแบบ No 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 that's what you got about. Ah Shushu, I know you, right? Yeah, can you smile to me? Smile, peace. Your face like your face look like un unlike me. No, I mean like to made it look like unlike me, you know? ชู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 ไม่ชอบใครเลยครับโอเคบายบายเดี๋ยวไปแล้วนะบายบายค่ะคืนนีซีอูายโอเคซีอูทูมอร์โรเโอยูกอนโกเคโคโอไทยอเคโอเคเคโอโอเคโอออเคโออเคโอเโออออออ Ah, oh, okay, so good luck. say you, bye. Bye Thank you, bro. Hey, I'll, I'll, I'll come back, my friend. Yeah, yeah, I know, I know, bro. Okay. Bye bye. Bye bye. Bye. -bye.